สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเมนูสุขภาพเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือเมนูผักไชยาผัดไข่ครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักสรรพคุณของผักไชยาแล้วนะครับ ว่ามันมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง และที่สำคัญคือรสชาติเนี่ยทั้งหวานทั้งกรอบแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เราสามารถนำผักไชยาเนี่ยไปปรุงได้อีกหลายเมนูเลยนะครับ เมนูผัดไข่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะครับ ลูกๆคนไหนที่ไม่ชอบทานผักนะครับ ลองทำเมนูนี้ให้เขาทานดูรับรองว่าเขาจะต้องชอบแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็มาเก็บผักไชยาก่อนนะครับ อันนี้ daddy ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ปลูกไว้เป็นรั้วเลยนะครับ เราสามารถเด็ดมาทานได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ต้นไชยาเนี่ยปลูกง่ายดูแลง่าย แล้วก็ทนแล้งทนฝนนะครับ ขนาดเราตัดแล้วก็เอามาปักดินไว้เฉยๆก็ยังขึ้นเลยนะครับ วันนี้เราก็จะเก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับ กะว่าความยาวสักประมาณหนึ่งคืบนะครับ มันก็จะอ่อนแล้วก็หวานกรอบนะครับ ไม่ต้องไปปอกเปลือกให้มันวุ่นวายเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราได้ยอดมาเราก็จะเด็ดใบออกให้เหลือแต่ยอดอย่างเดียวแบบนี้นะครับ หรือว่าให้มันติดใบอ่อนไว้แค่ใบเดียวแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ถ้าใครเด็ดก้านที่มันแก่ๆมาหรือว่าเด็ดเลยหนึ่งคืบมาเนี่ย เราจะต้องมาปอกเปลือกแบบนี้ออกนะครับ ให้มันเหลือแต่ก้านข้างในที่เป็นใสๆแบบนี้มันก็จะหวานนะครับ แต่ถ้าเราเด็ดประมาณหนึ่งคืบเนี่ยเราไม่ต้องมาปอกเปลือกเลยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันยังอ่อนอยู่แล้วมันก็ยังหวานกรอบอยู่นะครับ พอได้ก้านแบบนี้แล้วเราก็มาหั่นเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้ครับ พอเราหั่นเป็นท่อนแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าตัวผักไชยาเนี่ยมันก็จะมียางอยู่นะครับ เราล้างทำความสะอาดสักประมาณสองน้ำให้ยางออกให้หมดเลยครับ ตัวผักไชยานะครับ เขาไม่นิยมทานดิบๆนะครับ เพราะว่ามันมีสารไซยาไนด์อยู่นะครับ มันเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะครับ เราจะต้องไปทำให้มันสุกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาผัดนะครับ daddy ก็จะนำไปลวกให้สุกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปผัดกับไข่เราก็จะผัดแค่แป๊บเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ผักไชยาลงไปคนสักเล็กน้อยรอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำพักทิ้งไว้ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกเป็นผักไชยาลวก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กระเทียมสับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะครับ สุดท้ายเป็นไข่ไก่ สี่ฟองครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็นำกระเทียมสับไปผัดให้หอมเลยครับ พอเราผัดกระเทียมหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ ให้ไข่ขาวเซตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ขยี้ไข่แดงให้แตกครับ แล้วเราก็ค่อยๆคนไปคนมาให้ไข่ขาวกับไข่แดงเริ่มสุกนะครับ พอไข่เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ผักไชยาลวกลงไปครับ เราก็จะผัดผักไชยากับไข่เนี่ยให้เข้ากันเลยนะครับ ไข่ที่เป็นก้อนเราก็จะขยี้ให้เป็นก้อนเล็กๆครับ พอเราผัดไข่กับผักไชยาเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะปรุงรสครับ ใส่ซอสหอยนางรม ตามด้วยซอสปรุงรส ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็ชิมรสชาติครับ ถ้าได้รสชาติอย่างที่เราถูกใจแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูผักไชยาผัดไข่ทำง่ายๆนะครับ เราผัดแห้งๆเนี่ยคลุกกับข้าวเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ รสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆนะครับ ตัวผักไชยาก็จะมีความกรุบกรอบแล้วก็หวานด้วยนะครับ หลายๆคนเรียกว่าเป็นผักผงชูรสนะครับ เวลาเราไปประกอบอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมนะครับ แถมตัวผักไชยาเนี่ยมันมีสรรพคุณมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดระดับไขมัน มีสารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงเลือด บำรุงสายตานะครับ ช่วยในการย่อยอาหาร ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยนะครับ สรรพคุณมากมายหลายอย่างเลยครับ เพื่อนๆลองไปหามาทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ